พี่น้องเอ้ยยายแว่นถูกหวยลอตเตอรี่ของไทยพี่น้อง โอ้ อาหารมีแต่โตเป็นตาแซ่บแท้เด้เนาะ
นี่ก็แสบๆเลย
มานอนนี่บ่สาวคู่
มาได้ว่านี่
ตายแม่นอีหยังนี่
เก็บซ้ายดู
เค้กสายลุงปะติโทพี่น้องเอ้ยสมาเป็นตาแซ่บแท้เนาะ เพิ่นจัดโต๊ะจัดอันนี้งามอีหลี อันนี้แม่นอีหยังต้มแซ่บบ่
แม่นเขาจะเปิดไฟ
แต่แซ่บเนาะ
เปิดเอาเด้อเด้อไฟ
ต้มแซ่บ อันนี้แม่นหยัง
อ่าซอสสปาเกตตี
ซอสสปาเกตตีคาโบนาร่าอืมฮ้อนๆโลดพี่น้อง นี่ นี่ เส้นสปาเกตตี โดย Hello นี่ ป้าดกุ้งแช่น้ำปลาก็มา วุ้น มีข้าวซูชิอีก Hello ไสล่ะเจ้าของวันเกิดหั่นลูก ลูกบ่เป็นเจ้าของวันเกิด แม่นบ่ มาสบายดีแน่ติมาสบายดี เอฟ ซี เมตาลัมแน่ สบายดีน้องชื่อไอแม็กเด้อเป็นลูกแม่นาลีเจ้าของโรงแรมหัวปลาขอ ข่อยไปเฮ็ดเวียกอยู่ในเมืองหั่นเด้ลูก จะอยากให้ข่อยมาเฮ็ดอยู่นี่บ่อ๋อ ไอแม็กว่าอยากให้อันแม่ตาลำมาเฮ็ดเวียกอยู่นี่คืน เดี๋ยวข่อยไปลดหุ่นก่อนเด้อข่อยจ่อยก่อนข่อยสิมาเฮ็ดอยู่นี่เด้ออืม สบายดีพี่น้องปองปายเบิดสุขูสุคนมาพบกับตาดำสาวลาวใต้พี่น้องมื้อนี้ตาดำสิพาพี่น้องแล้วก็ท่านผู้ชมเบิดสุขูสุคน มางานวันเกิดพี่น้องเป็นวันเกิดของไอ้แจ็คพี่น้องลูกชายกกของอันโรงแรมหัวปลาขออยู่เมืองจำปาสักบ่อนที่ตาดำเคยเฮ็ดเวียกพี่น้อง คือสิจื่อดีเนาะว่าซั่นซาพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นวันครบรอบวันครบรอบไอ้แจ็คจักปีลูก ไอ้แจ็คเราจักปีปีนี้สิบเอ็ดปีบ่ ไอ้แจ็คสิบเอ็ดปีบ่ บัดไอ้แจ็คเด้ ฮะ เออครบรอบสิบเอ็ดปี คือจังว่าไวไวพี่น้องตาดำมาเฮ็ดเวียกนำอันโรงแรมเพิ่นนี่ ตอนนั้นหัน ได้ห้าปีหกปีพู้นไดพี่น้องตั้งแต่ไอ้แจ็คยังน้อยๆ แม่นจนเดี๋ยวนี้เขาเจ้าเป็นใหญ่เป็นบ่าวแล้วว่าซั่นซะ แม่นเพิ่นก็สิเฮ็ดพิธีแบบง่ายๆสำบายดีเจ๊เอ้า
สบายดีขอบใจทางเอื้อยงาม
เจ้าของงานคือมายังใส่สูทราตรีอยู่
มันบ่แล้ว
แม่นบ่
อาหารมันบ่แล้ว
จักโมงเริ่มงาน
สามโมงสามสิบที่มันกลายแล้วนี่มันกลายแล้ว
ผู้ได้เห็นหาย ผู้ได้เห็นหาย
อันสนังหน่อย
นี่เด้
สนังหน่อยหน่อย
มีผ้าขวัญนำพี่น้อง
ไปข่อยว่าจะได้
มีผูกแขนบาสีสู่ขวัญเนาะพี่น้องก็เป็นประเพณีวันครบรอบเฮ็ดอิหยังต่างๆเพิ่นก็จะมีผูกคอต่อแขนเจ้าของวันเกิดจักไปสิไดแหละเนาะนี่เนาะ
จะหน่อยนี่เด้นี่เด้นี่เด้
แม่น
แม่เลยแม่ออกมาหน่อยพี่ลูก
<laughs> อ่าเจ้าของวันเกิดดีอยู่ไหนตกลงว่าตกลงว่าวันเกิดไอ้แม็กหรือวันเกิดไอ้แจ็คเบิดสองคนวันเกิดไอ้แม็กโอ้แม่นบ่ครบรอบเก้าปีว่าสั่นสาผลลูกชายคนรอเจ้าคือรอแท้พอโอ้ยรอหลายใหญ่มาแห่งรอเนาะพี่น้องลูกครึ่งอังกฤษเด้อพี่น้องเด้ออืมเด้เพิ่นกำลังเกียมอาหารงานใกล้สิเริ่มแล้วนี่จะสิไปใส่นี่สาวคู่
ว่าเชียวคืนนี้นะ
โอ้อันนี้มันหยังนี่
สลัดโอ
สลัดโลปาติโทสลัดลาวอุ้ยแต่แสบเนาะแต่แสบแต่แสบพี่น้องอืมอาหารการกินเพิ่นจัดได้สวยงามอีดีแล้วก็มื้อนี้เฮามานำพ่อใหญ่แก้วสบายดีพ่อแก้วเอ้ยลุงแก้วเด้อเว้ย เอฟ ซี เอิ้นลุงมื้อนี้จะมางานวันเกิดบ่เป็นวันหยุดของพ่อแก้วก็เลยได้มานำเฮามาจักคนมื้อนี้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เจ็ด
เจ็ดคนยายแหว่นจักไปไสแหละพี่น้องจักไปหล่ออยู่สิไดอืมบ่ว่าสิไปไสพี่น้องเอ้ยยายแหว่นก็สิเลาะเจิดเลยมาปุ๊บนี่แม่นว่าเราบ่นั่งเราสิเจิดเราสิเลาะฝอยเนาะพี่น้องเนาะว่าซั่นซะเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศบ่อนที่ตาดำเคยเฮ็ดเวียกเนาะนี่อันนี้เป็นแม่น้ำคองเด้อพี่น้องต่อมาจากปากเซพู้นไหลลงเมื่อใต้หานอันคอนพะเพ็งหาลีผีพู้นพี่น้องว่าซั่นซะตัวเราเห็นอยู่ทางหน้านี่นี่แม่นดอนหัวปลาขอบ้านนี้ชื่อว่าบ้านหัวปลาขอพี่น้องอืม นี่บรรยากาศร้านอาหาร ตัวนี้จะเป็นโซนอาหารอาหารเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ตัวทางหน้าหันสิเป็นโซนห้องพัก พูนแก๊งเด็กๆ แก๊งน้อมแนมกับเด็กๆ พากันถ่ายคลิปอยู่ทางหน้า ส่วนเฮาหันถ่ายอยู่ทางหลังอ่ะสองอ้ายน้องเพิ่น
สบายดีพี่น้อง
เปิดงาน แซ่บบ่
แม่ไฮโซมาก
แม่นหยังเขาเอิ้น
ฮัลโหล
ฮอทดอกเบคอน
เบคอนบ่เหอะ
เออ รู้สึกซื้อนั่งบอกซื้อ
จะเคยกินบ่ลูก จะเคยกินบ่ตัวจะกินฮะ
อืม
โอ้ยตายแล้วเนาะคือสิแซ่บแฮง
ซื้อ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 
อืม
แซ่บแห้ง
แซ่บแฮง
ก้อน
แสบแห้งอยากรู้เราเห็นงานอลังการแห้งเนาะพี่น้องเนาะเจ้าของวันเกิดบ่ทันเห็นเจ้าของวันเกิด
เจ้าของวันเกิดอยู่นี่ไปไสอีแหละ
บ่รู้
แม่นยายแว่นก็บ่เห็นดอก
แต่เขาก็เกิดได้นางอยู่ก็ขับทุกคน
อื
แต่ว่าเราอยู่
ม ที่จริงแล้วไอ
เอาสิมีอะไรบ่นี่
โอซิมก็ได้ <laughs> ซิมได้บ่เจ๊ <laughs> แบบว่าเฮาเฮา
แน่ไม่เท่า
ปิดไฟ
ปิดแล้วปิดแล้วแม่นเฮาสิกินแล้วเฮาเอาดวกใหม่แล้วเฮา
ปิดแล้ว
แมนแมน
ก็เอาซอสราด
แมนด้วย
เออทาแขกก่อนทาแขกก่อนใจเย็น
แม่น ตกลงมาวันเกิดเบิดสองหนุ่มบ่
บ่ผู้เดียวเท่าแม่
โอ้วันเกิดน้องแม็กว่าซันพี่น้องนี่เด้ยายแว่นมาแล้ว
ๆรอแขกรอแขกจักหน่อย
แม่สำบายดีเพิ่น
โอ้สบายดีเด้อ เอฟ ซี มาวันเกิดร้านเด้อเกือบได้ไปใส่โอซีก็ได้ยานบ่ได้มาวันเกิดก็ได้มาก่อน
<laughs> มาพี่
มาใส่
เอฟ ซี ถามจะถือหวยอยู่บ่
โอ้ถือใบหนึ่งอีแม่แม่ยายติ้งบ่มีเงิน
แม่นบ่
เออเลยไปลักซื้อใบหนึ่ง
อืมว่าซั่นเดี๋ยวเฮาสิให้พี่น้องเบิ่งเด้อยายแว่นเพิ่นถือหวยเออ
ถือใบหนึ่ง
อ่ะพี่น้องเฮามาเป่าเค้กงานวันเกิดเดี๋ยวแหละพี่น้องบัดนี้โห
ตำโจโจ้เนาะพี่น้องเนาะแจ๊ะแจ๊ะตำ
โอ้ยสมาหอมแท้เด
จะได้เอาไป้เสิร์ฟก่อน
อ้าวถือใบลอตเตอรี่ยิ้มเปื่อยพี่น้องสิมาเล่าสู่ฟังยายแว่นเพิ่นถูกหวย นี่
เออ
พี่น้องเอ้ยยายแว่นถูกหวยลอตเตอรี่ของไทยพี่น้อง ตอนนี้นี่อันสองแม่ลูกหรือว่าสามแม่ลูกนี่บ่ฮู้ว่าสิไปขึ้นเงินอยู่ไสพี่น้องคอมเมนต์มาด่วนว่าไปเอาเงินอยู่ไสเพราะว่าบ่ฮู้จักบ่อนไปเอาเงิน
เอาซื้ออยู่ใส่แม่
ซื้ออยู่จะซื้ออยู่ไสแม่ลอตเตอรี่นี่แม่
อยู่อยู่หน้าอ่าเซเว่นต่อเขต
อยู่หน้าเซเว่นช่องเม็กเจ้าถามเพิ่นอยู่บ่ว่าให้ไปเอาเงินอยู่ไส
แต่ว่าไปเอาอยู่ร้านค้ำก็ได้
เอาอยู่หันค่ำก็ได้เอาอยู่ไสก็ได้
เออร้าน เออ เอาอยู่ไสก็ได้
ป้าเจ้าคิดจั่งใดเจ้าจึงซื้อเลขนี้
จัก ยังมักเอง
เจ้าจับเอาเอง
อืม ป้ายรถน้องเด้
คุณยายเพิ่นถูกลอตเตอรี่พี่น้องรางวัลบ่ฮู้ว่ารางวัล
สองโตสอง
บ่ฮู้ว่ารางวัลที่ใดเขาเอิ้นเลขท้าย
สองโต สองโต บ่ถูกสองโต
เลขท้ายสองโตวล่างรางวัลล่างบ่
อืมถูก
เขาเอิ้นรางวัลล่างพี่น้อง นี่บ่ฮู้ว่าได้เท่าใดคอมเมนต์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นว่าได้สองพัน คันสามโตหั้นได้สี่
เฮงเนาะ
อันนี้ อันนี้สองโตนี่ได้สองพัน
เพิ่นป่วยพี่น้อง จนเซาป่วยเลยฮู้ได้ยินข่าวว่าถูกหวย จนเซาป่วย
อือ
เออ ว่าซั่นซะพี่น้อง
เออ ป้ายรถน้อง ข้อยเหลียวเห็นข้อยก็ว่าป้ายยี่สิบแปดรถอีนางอยู่ ข้อยก็เลยเอา
แม่นบ่
เออ หาแปดสองแปดบ่มี ข้อยก็เลยเอาเก้าสอง
ตายคันสมมุติว่าแม่
หือ
เจ้าถูกรางวัลที่อันหนึ่งเจ้าสิเฮ็ดจั่งใด
ก่อนอื่นข้อยก็ไปปิดงวดรถให้ลูก
ซ้อมไว้ลูกเขยเพิ่นว่าซ้อมไว้
เอ อ ที่สองมาก็ปันให้ลูก ที่สามมาก็ทำบุญใหญ่
อ่า อ่า
เหลือนั้นก็ฝากธนาคารกินดอกเบี้ย
เฮ็ดหลังบ้าน
จะสิให้ลูกเท่าใด
หือ ให้ผู้ละแสน
ให้ลูกเท่าใด ให้ผู้ละแสนบาท โอ้ยโอ้ยอยากบาทตายเด้
แสนกีบนะดิ
<laughs> สมพ่อเราบ่ถูกจักเทื่อให้ผู้ละแสนบาท
<chuckles>
แม่ให้ผู้ละล้านบาทตีมันจึงคือ
โอ๊
เจ้าได้ตังเจ้าได้ตังหกล้าน
ยให้ ให้ ให้ถูกก่อน ให้ถูกก่อน
บ่เว้ากันเดี๋ยวนี้ให้ เอฟซี
เออ
เป็นพยาน
อืม บ่ ข้อยบ่ฟ้าวเว้าไปก่อน
ฮะ
ข้อย ข้อย เออ ข้อยก็ สมมุติว่าข้อยถูกมา ข้อยเว้าไว้ก่อนแสนหนึ่ง ข้อยอยากให้เท่าใดก็อยาก
อืม
เออ จักได้เว้าไปเท่านั้นเท่านี้มันสิบ่มีเป้าหมาย
ว่าซั่นมีเคล็ดลับอีกพี่น้องยายแว่นหั้นจน
อ๋อ
จนเซาป่วยพี่น้อง ตอนนี้หั้นอีแม่ก็อาการนั้นดีขึ้นแล้ว หลังจากที่
เออ
พากันไปอุบลมาเนาะมามาฮอดฝั่งลาวแล้วว่าเมื่อยพากันไปโรงหมอเนาะพี่น้อง
เออเวลาเวลา เออเวลามันเมื่อยมาแล้วหั้นนะ เลือดเรามันหล่อเลี้ยงหัวใจบ่ทัน คันได้ไปหาหมอแล้วกับอันนั้นหั้น ได้ใส่ยาได้กินยาประมาณสี่ห้าชั่วโมงแล้วเลือดเรามันจะ จะไหลหมุนเวียนทัน แล้วก็ค่อยดีขึ้น เพราะว่ามันจะเป็นมาบัดนี้ก็สามสิบกว่าปีแล้ว แต่ว่าบ่ได้เป็นมาเหิงน่ะ สองปีปลาย
อืม
เออ เป็นเทื่อใดนี่ต้องได้น็อกไปแล้วก็ไปใส่โอซี แล้วก็นอนโรงหมอ อ่า คือหนึ่ง แต่ว่าให้เซาหั้นบ่เซา
อืม
เออ หนึ่งเพิ่นบ่ให้เครียดหลาย เพิ่นบ่ให้เฮ็ดเวียกหนัก ก็บ่มีหยังดอกแม่เฒ่าติ่งน่ะ มีแต่กินกับเลาะ กับขายเครื่องอยู่บ้าน เออ เวลามันมันหักเป็นเองเด้อ
อ่า
อั่น ลูกหลานเอ๋ย
อืม
เวลาเรา เรา เราเมื่อยมา มันออกมาเลือด เลือด เลือดมันหยุด มัน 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 มันจะหล่อเลี้ยงบ่ทัน บัดนี้หมอหั้นอยากให้เราไปผ่าตัด แต่แม่เฒ่าติ่งหั้นย้านไปบ่ได้ดอก อืม
แม่สติงสิปัวแบบนี้เอา
อ่า ปัวแบบนี้เอา เพราะว่าเขาให้ไปเปลี่ยนหลายปีแล้ว
เออ
เออ คันว่าเจ้าไปเปลี่ยนน่ะเลือดมันสิอันนี้ ก็เฮ็ดเวียกหนักก็บ่ได้คือเก่า เราคุมื้อนี้เวลาเราบ่เป็นมาเราก็ยังได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เออ เบิ่งเรือนเบิ่งชานให้ลูกให้เต้า คันเราไปเปลี่ยนตัวนั้นแล้วเฮ็ดอิหยังก็บ่ได้ เพราะว่ามันบ่เข้าใจว่ามันเป็นจั่ง
อืมว่าซั่นซะ
เออ
เอฟ ซี อยากเห็นพาอีแม่ไปโรงหมอเนาะให้ไปเบิ่งช่องน้อมแนมเด้อพี่น้อง
เออเบิด สมมุติว่า สมมุติว่าสิเบิดก็ให้เบิดในอกลูกแล้วก็แล้วไป บ่ไปเจาะไปจี้ในร่างกายแม่เฒ่าติ่งย้าน
อืม
คือ คือ คือเพิ่นให้ไป คุมื้อนี้เราก็เป็นหนักแล้วเพิ่นให้ไป แต่ว่าเราบ่ไป การผ่าตัดเออ
ว่าซั่นซะ
การ เขาให้ไปใส่ลิ้นใหม่ ใส่ลิ้นที่ว่าตัวหล่อเลี้ยงหัวใจ
บ่แม่นลิ้น เขาให้ไปผ่าตัดฝังชิปกระตุ้น
เออ
การเดินของหัวใจ
ๆๆ
เจ้าหั้นเว้าไปเลย
เออ
จักหน่อย เอฟ ซี เขาก็ว่าแม่นอีสังใหญ่แว่นเว้าอีสังบ่รู้เรื่อง เพราะว่าอี
อ้าว ของข้อยบ่เข้าใจเนาะเจ้าผู้
เอ
ผู้หมออธิบายให้เจ้าฟังเจ้าก็เว้าติ
อ เจ้าเดะคือบ่ฟังหมอ
อ้าว ข้อยบ่ได้ฟังแหล้ว ข้อยนอนใส่ยาอยู่ใน
ฟังจั่งใดนั่งฟังนำกันสามแม่ลูก
อ่า
สามแม่ลืมเออ
เออ
แนวนี้แหละสิตีกันแหละพี่น้องสิตีกันแล้ว เอาเป็นว่าพี่น้องคลิปนี้อยากฝากให้ เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาแหน่เด้อว่าเฮาสิไปขึ้นรางวัลอยู่ไส นี่มันสามารถเอาอยู่ร้านทองอยู่ไสก็ได้บ่อยู่ฝั่งไทยหรือว่าเอาอยู่ไสแหน่พี่น้องคอมเมนต์มาแหน่เพราะว่าเฮาหั้นอยู่ปากเซ เฮาหั้นอยู่ปากเซ
แต่ว่า เลาบอกว่าเอา
เฮาหั้นซื้ออยู่ชายแดนบ่รู้ว่าสิไปเอาเงินอยู่ไสเนาะพี่น้องเนาะว่าซั่นซะ
เขา เขาก็หักเปอร์เซ็นต์ออก
เนาะ รู้อยู่ว่าเพิ่นหักเปอร์เซ็นต์เพิ่นต้องมีค่าภาษีของเพิ่นแต่ว่าเราบ่รู้บ่อนไปขึ้นรางวัล เออ
อืม
ขะย้อนสิถูกรางวัลที่หนึ่งผู้ที่ตีกันพี่น้องแม่กับลูก
เอออาสบายดี
เออว่าซั่นซะ
เออ
อ่าพี่น้อง
โอ๊ยถูกสองตัวน้องเอ๋ย
<laughs> ผู้ใดก็แนมว่าอันยายแว่นถูกรางวัล
<laughs> ป้ายรถลูกป้ายรถลูกสาวก็ได้ไปจีกเอา
แม่น
สองล้านบาทว่าแม่
อยู่ไส
เออ โอ๊ย
เอาอยู่ไส
สองล้านบาทพี่ลูกด้วย
พี่สิไปเที่ยวอ้อมโลกบ่
บ่อนใด
โอ
เราบ่ได้ซื้อนำเขา
้
เราซื้อ เราบ่จักเขา
โอ้ ใจเย็นๆฟังเพิ่นอธิบายแหม เอ
เออ เออ <laughs>
อ อันแขกเพิ่นนั่งโต๊ะทางข้างเพิ่นว่าเดี๋ยวสิบอกบ่อนไปเอาว่าซั่นพี่น้องอะคลิปนี้ก็ฝาก Happy Birthday น้องแจ็คน้องแม็กเด้อพี่น้องว่าซั่นซะก็เป็นลูกของหัวหน้าเก่ามื้อนี้มาอัน
อยู่มีตาลำดอกจ้า
<laughs> วันเกิดน้องแม็กเนาะพี่น้องสองอ้ายน้องเพิ่นหั้นแหละฝาก Happy Birthday to you เพิ่นแหน่เด้อพี่น้องเด้อสิมื้อพี่น้องเพราะว่าเป่าเค้กอิหยังเรียบร้อยแล้วกินข้าวกินน้ำพ่อใหญ่แก้วก็อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดี
เอาเบอร์โทรหาเราโลดนี่เราไปเอาหวยเราเอาเงินให้เจ้า
โดย โอ้
แล้วก็หักเอาเปอร์เซ็นต์
มีแต่
โดย
เอาเบอร์
เสียเปอร์เซ็นต์
โดย
เอาไว้นำนะบ่าวเออ
ให้เราเลยก็แล้ว
โดยโดย
เบอร์เรานี่ฮะ
เอาโทรศัพท์มาพอ
เราขายหวยไทยเที่ยวหน้าซื้อเราก็ได้
โอ้
เออแล้วนอกจากรางวัลที่หนึ่ง
เออ ก็มักอุ้ยก็ว่าเสี่ยงโชคใบหนึ่ง
จะไปเอาเอง
เดี๋ยวสิโทรหาเรามื้อแลง
เออ เออโทษโทษมาแรกเลย
ขอบใจนะบ่าวหลายๆโดยโดย
เออเออเดี๋ยวเมื่อโลดแล้วก็อะไรเปอร์เซ็นต์ให้
เอ
เออเทื่อหน้าไปซื้อ
อ
เราไปเอาเออเรามีขาย
โอ
เราขายหวยอันนี้แต่ละแต่ละเทื่อ
้
เออบ่เฮาก็มัก
เดี๋ยวสิโทรหาน่ะบ่าวโตทางข้างเพิ่นเอาเบอร์ให้ว่าคนลาวอยู่กับนี่แหละเขาเจ้าขายหวยแหละมีแต่ว่าเฮาอั่นเสียเปอร์เซ็นต์ให้เขาให้เขาไปเอาให้เฮาบ่ต้องไปเอาเองคันเฮาไปเอาเองนี่เฮาสิเสียเสียค่าน้ำมันรถเสียค่าด่าน
แม่
หลายเบิดเงินหลายเนาะพี่น้อง <laughs> ผู้ดีเงิน
อ๋อ เขาเขาเสียแต่เปอร์เซ็นต์หนึ่ง
แม่นพี่น้องอะสิอันสิปิดคลิปเด้อพี่น้องสบายดีอ้าวพ่อใหญ่แก้วสำบายดีเพิ่นแน่พ่อ
โดย
จะบันทึกไว้แล้วบ่
ข่อยถ่ายรูปไว้
สบายดี
<laughs> อ้าว โอ้เคยใหม่
บ่มันบ่เคยใหม่เดี๋ยวเป็นเคยเก่าเคยใหม่
ไว้
ว่าซั่นเนาะ
อายอยู่เนาะ
แม่น
รักรักกันลงคลิปน้ำข่อยใหญ่เลยนะ มาปิดคลิปกันไหม
เออมามามา นี่
คลิปนี้ก็สิได้
อ่ะบ๊ายบายแน่พ่อ พ่อบ๊ายบายเพิ่นแน่ลูก บ๊ายบายเพิ่นแน่พ่อบ๊ายบาย นี่
บ๊ายบายอีบ๊ายบายไอ้แม็กไม่ใช่